อดีตผู้กำกับโจ้คดีถุงดำคลุมหัว เหลือสืบพยานอีก 3 ปาก นัดสุดท้าย 24 มีนาคมนี้ จากกรณีที่พันตำรวจเอกทิติสัน อุทธนผล หรือผู้กำกับโจ้ อดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันทรมานนายจิรพงษ์ธนพัฒน์หรือมาวิน ผู้ต้องหาคดียาเสพติด โดยมีการใช้ถุงดำคลุมศีรษะจนเหยื่อขาดอากาศหายใจ และเสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาลจังหวัดนครสวรรค์ โดยในคดีนี้มีผู้ต้องหาซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกันทั้งหมดกว่า 7 คน โดยเมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ได้เปิดทำการนอกเวลาพิเศษในวันอาทิตย์เพื่อนัดสืบพยานจำเลย คดีหมายเลขดำที่ออ่างททหาร 180/2564 ระหว่างพนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นโจทก์และนางสาวจันจิราธนพัฒน์โจทก์ร่วมที่ 1 นายจักริดกันดีโจทก์ร่วมที่ 2 ยื่นฟ้องพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือโจ้อดีตผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์จำเลยที่ 1 กับพวกร่วมกว่า 7 คน โดยในการสืบพยานศาลได้มีการเบิกตัวจำเลยทั้ง 7 คนผ่านระบบการประชุมทางจอภาพ ซึ่งจำเลยทั้ง 7 คนถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำกลางคลองเปรมผ่านสัญญาณโทรคมนาคม เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ศาลพิจารณาคดีโดยจำกัดเฉพาะคู่ความ ทนายความ และพยานโดยเคร่งครัด ซึ่งช่วงเข้าสืบพยานปากพันตำรวจตรีระวีโรจน์ดิบทองจำเลยที่ 2 และร้อยตำรวจเอกทรงยศคล้ายนาคจำเลยที่ 3 จนจบทั้ง2ปากต่อมาในช่วงบ่ายได้มีการสืบพยานปากเพิ่มอีก3ปาก จึงได้มีการเลื่อนนัดสืบพยานต่อในวันที่ 24 มีนาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 16:30 น.ซึ่งเป็นการนัดสืบพยานจำเลยทั้ง 7 ที่คงเหลือ 3 ปากเป็นนัดสุดท้าย